Unbox กระเป๋า SongMont จากเมืองจีน SongMont ค่ะทุกคน เป็นสีที่ทุกคนโหวตให้เยอะที่สุด เดี๋ยวมาดูใบไหนก่อนดีซ้ายขวาซ้ายขวา มาแล้วค่ะที่ให้ทุกคนช่วยเลือก เดี๋ยวนี้มา unbox ให้ดูนะคะว่าอายได้ใบไหนมาแพ็กเกจเขาก็คือเป็นกล่องแบบดูดีเลยนะ แล้วก็มีกระดาษห่อแบบนี้ มาแล้วค่ะ และนี่สวยไหมคะ มันเกิดมาเพื่อดิฉันเขาก็จะมีที่ห่อกระเป๋าก็มีสายนะคะ คือสะพายได้หลายแบบนะคะ จะถือแบบเข้ามือก็ได้ใช้ได้หลายโอกาสอะค่ะ การตัดเย็บกริบมากค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล หมุดตรงนี้จะเป็นสีทอง นอกจากตัวกระเป๋าแล้วก็ยังมีน้องคนนี้ค่ะ เป็นเหมือนกระเป๋าตังค์เนาะ ก็จะมีสแตมป์ด้วย ด้านในอ่ะก็จะมีแบบช่องให้เราไว้ใส่บัตรใส่เงินได้ มี สาม ช่องเลยค่ะ แล้วฝั่งเนี้ยเป็นแม่เหล็กนี่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีซิลิโคนรองหมุดนะคะ คือจะบอกว่างานดีมากทุกคนดึงใจมากของไอที่เอามาเป็นไซส์ M นะคะ การ์ดตรงนี้นะคะไอได้จาก Official Shop เนาะก็จะมีครบเลยนะคะ เป็นป้าย อันนี้จะเป็นคล้ายๆ Certificate ของกระเป๋านะคะ ด้านในเนี่ยมันก็จะติดได้หลายแบบอีก มันไม่ใช่ไม่ใช่ทรงใหญ่ๆแบบนี้อย่างเดียว เราสามารถแบบเกี่ยว นี่ ให้แบบว่ามันเข้าหากันได้ ใบแรกสีนี้นะคะ ตามที่ทุกคนช่วยเลือก ขอบคุณมากที่ช่วยเลือกคือมันสวยจริงๆ